กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมต้อนรับด้วยกันนะฮะเข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ วันนี้นะฮะเราจะไปพูดกันถึงเรื่องของความสวย ROSE BLACKPINK แล้วกันนะครับ โดยมีสมาชิกท่านหนึ่งนะได้ตั้งหัวข้อเกี่ยวกับว่า คิดว่าอะไรที่ทำให้ ROSE BLACKPINK ดูสวยขึ้นผิดหูผิดตาจากช่วงปี 2017 ครับ คือน้องเป็นคนที่มีพัฒนาการความสวยมากแบบก้าวกระโดดแต่ก่อนเราไม่เคยมองว่าโรเซ่เป็นคนสวยเลยนะคิดว่าน่ารักทั่วๆไปแต่ตอนนี้คือหลายๆรูปสวยประหารมากแต่ที่น่าแปลกใจเลยคือลองสังเกตตาจมูกปากเหมือนเดิมทุกอย่างดูก็รู้ว่าไม่น่าจะทำอะไรเพิ่มแล้วทำไมถึงสวยขึ้นได้ขนาดนี้ทั้งที่ไม่ศัลยกรรม เราก็บอกไม่ถูกว่าหน้าน้องเปลี่ยนไปตรงไหนแต่สวยขึ้นมากๆช่วงปี 2017 ไปดูด้านฝั่งความคิดเห็นเลยละกันนะครับผมความคิดเห็นที่หนึ่งได้ตอบกลับว่า ผอมลงสีผมเมคอัพ ช่วงแก้มชัดเลยว่าแต่ก่อนมีมากโตขึ้นทั้งวัยทั้งประสบการณ์ โรเซ่ก็เป็นแบบนี้มาตลอดนะครับผอมมาตลอดสมัยก่อนแอนตี้จะแซะเรื่องบ้าผอมออร่าเริ่มมาแรงตอนมาจีมักซอรอมเด่นมากตอนนั้นหลังจากนั้นมาความมั่นใจก็ดีดขึ้น พอความมั่นใจมาอะไรอะไรมันก็ดูดีไปหมดจนมาคำหลังๆออร่าพุ่งขึ้นไปอีกพอออกต่างประเทศภาษาหลักของแชยองคือภาษาอังกฤษเรียกได้ว่าใช้เก่งกว่าเกาหลีความมั่นใจเลยโดดขึ้นไปอีกออร่าพุ่งขึ้นไปอีก ความคิดเห็นที่2นะครับผม ออร่าครับเสน่ห์ที่โดดมากๆสดคิดว่าเมคอัพไม่ได้ทำให้สวยขึ้นแต่คิดว่าการแต่งตัวที่มีผลมากสำหรับบุคลิกในตอนนี้สำหรับผมแล้วปีนี้เป็นปีที่โรเซ่โดดเด่นที่สุดเลยหน้าเล็กลงแก้มหายหน้าดูเข้ารูปขึ้นตอนปี 2017 อาจยังมีความ baby face แต่ตอนนี้เป็นสาวเต็มตัวสวยขึ้นมากๆเป็นช่วงที่เป็นสาวเต็มตัวแล้วแก้มหายสันจมูกชัดขึ้นกรอบหน้าชัดขึ้นสีผมและการแต่งหน้าออร่ามาเต็มเลยลองสังเกตช่างแต่งหน้าจะเล่นเมคอัพช่วงดวงตาของโรเซ่เยอะเพราะเป็นส่วนที่ช่วยเสริมเสน่ห์ให้น้องมากๆมองกี่ทีก็น่าลุ่มหลง ความคิดเห็นต่อมาแล้วกันนะครับผม ความมั่นใจเมื่อก่อนแชงจะดูเก่งๆดูไม่ค่อยสง่าเดี๋ยวนี้จัดเต็มมากทั้งบนเวทีทั้งงานแฟชั่นสีผมแชงทำสีผมนี้มาจะ1 ปีแล้วขาดตอนคำน้องคิวก็ยังไม่เปลี่ยนสีผมเลยถูกใจสีนี้มากแบบมันเข้ากับผิวขาวด้วยจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่เปลี่ยนสีผมอีกเลยโตขึ้นเป็นคนที่ให้นิยามของคำว่ายิ่งโตยิ่งสวยชัดมากๆและที่แน่ๆมั่นใจมากยิ่งขึ้นพอมั่นใจก็มีออร่าแผ่ออกมา ไม่รู้ว่าเพราะอะไรแต่ชอบนุ่มนิ่มทำผมทรงนี้ แต่ชอบนุ่มนิ่มทำผมทรงนี้และสีนี้เหมือนโดนดูดเข้าไปอยู่ในภวังค์ช่วงนั้นผมถึงขั้นเก็บไปฝันเฉยเลย <laughs> ต่ออีกด้านความคิดเห็นหนึ่งเลยละกันนะครับผม นิสัยแชร์เป็นคนที่น่ารักโดยธรรมชาติ การพูดการจาคือใส่ใจคนอื่นมากๆ เวลาที่อายหรือเขินจะมีปฏิกิริยาที่น่ามอง ความมั่นใจแชร์มีความมั่นใจมากขึ้น และเป็นคนที่มีความธรรมชาติสูงมากคนหนึ่ง เวลาพูดภาษาอังกฤษที่ถนัดนะ เซ็กซี่ยังบอกไม่ถูก ทรงผมและสีผมนี่เข้ากับแชงมาก ช่วยเพิ่มออร่าให้กับเจ้ากระรอกเป็นอย่างดีเลย ยิ่งถ้าเสยผมหรือไม่ได้จัดผมมาก คือละลายเลย รูปร่างเป็นคนที่รูปร่างมีเสน่ห์คนหนึ่ง แก้มลดลงแล้วหน้าเข้ารูปมากยิ่งขึ้น ทำให้เห็นโครงหน้าชัดขึ้นบวกความมั่นใจ มันเลยยิ่งทำให้ดูมีเสน่ห์เพิ่มขึ้นไปอีก ตอนนี้น้องสวยมากๆ แบบเรามองจากในรูปยังขนาดนี้ ตัวจริงจะขนาดไหน ตัวเป็นสาวรูปหน้าก็เลยชัดขึ้นบวกกับสีผม การแต่งหน้าและที่สำคัญคือความมั่นใจ ชอบเวลาไปต่างประเทศแล้วพูดอิง น้องจะมั่นใจไม่เคอะเขิน ชอบเวลาน้องพูดอิง มันดูเซ็กซี่บอกไม่ถูก มีเสน่ห์มากๆนะฮะ ความคิดเห็นต่อมาแล้วกันนะครับผม สำหรับเราคือสวยอยู่แล้ว หุ่นดีอ่อนแอนแต่เป็นคนที่ยิ่งรู้จัก ยิ่งมีเสน่ห์นิสัยน่ารัก เป็นมิตร ดูไม่มีพิษมีภัย ยิ่งมองยิ่งสวย สรุปคืออวยล้วนๆ <laughs> ฮ่า โครงหน้าก็ชัดนะ หุ่นก็เหมือนเดิม ผมบลอนด์ก็เคยทำนี่ ถ้าจำไม่ผิดก็ช่วงเดย์ที่สำคัญคือดูมีความมั่นใจมี inner นะฮะ แว็บแรกที่เห็นแม่นางคือฮาร์เลย์ควินเวอร์ชั่นสมประกอบอะไม่ได้เป็นแฟนคลับ BLACKPINK หรอก แต่ชอบคนนี้เป็นพิเศษเลย ส่วนตัวมองว่าสีผมเป็นเหตุดูเข้ากับตัวเธอมากๆ เราว่าก็เพราะโตขึ้นนั่นแหละสาวเต็มวัยแล้วก็ผอมลงด้วยโครงหน้าได้ชัด สไตล์การแต่งหน้าแต่งตัวก็เปลี่ยน สีผมก็เปลี่ยน ทุกๆอย่างรวมกันเลยออกมาสวยแบบนี้ ทรงผมมันมีส่วนมากๆโรเซ่เป็นคนโครงหน้ายาว แต่ก่อนพอปัดผมไปด้านข้างมากๆ มันยิ่งทำให้ดูหน้ายาวกว่าเดิม แบบดูไม่สมดุล แล้วลอนผมตั้งแต่ช่วงบนลงมาอีก เลยทำให้เห็นแก้มชัด ตอนนั้นอาจจะยังมีแก้มอยู่ มันไม่ใช่ว่าปัดข้างแล้ว มันจะเหมาะสำหรับคนหน้ายาวเสมอไป อย่างปัดข้างเหมือนเดิม แต่ลอนปลายอย่างเดียวก็คือดีขึ้น แต่มันก็มีช่วงที่โรเซ่ทำผมไม่ค่อยลอน ปล่อยตรงไม่ปัดข้าง ทั้งทรงผมนั่นแหละ แต่ตอนนั้นเหมือนยังไม่ใส่ยังไม่โตเป็นสาว สังเกตดูช่วงหลังๆโรเซ่ไม่ค่อยปัดผมข้างแบบสมัยเดบิวต์แล้ว ถ้าปัดข้างแบบ Kiss This Love ก็คือปล่อยข้างหนึ่งมัดข้างหนึ่งดูแวบแรกเหมือนปัดข้างเพราะผมที่ปล่อยออกมา แต่ดูข้างที่มัดมันทำให้หน้าสมดุล เพราะน้องเป็นคนหน้ายาวหรือปัดข้างก็คือไม่ลอนผม ปล่อยตรงหลังๆมาแสกกลางตลอด แล้วไม่ลอนผมตั้งแต่ช่วงบนๆเหมือนแต่ก่อน ลอนแค่ปลายๆหน่อยๆ ไม่ curve เยอะ เปลี่ยนสีผมอีก สีสว่างเข้ากับโรเซ่มากๆ อย่างรูปที่ไม่มีผมปัดข้าง ปัดก็ปัดน้อยมากๆ พอแสกกลางปัดน้อยไม่ลอนผม มันไปทดแทนความหน้ายาวของน้องให้สามารถบวกแก้มหาย หุ่นทรง S inner ชวนมอง เวลาพูดน่าฟังเลยออร่าจับขึ้นเป็นกอง อีกความคิดเห็นหนึ่งเลยละกันนะครับผม แก้มหายทรงผมเปลี่ยนเมคอัพดีขึ้น รู้สึกว่าโรเซ่ไม่เหมาะกับทำผมลอนหยิกๆแบบแต่ก่อน คือเป็นคนเหมาะกับผมตรง หรือลอนคลายๆมากกว่า และไม่เหมาะกับผมสีเข้มๆด้วย มีช่วงหนึ่งที่ทำผมสีเข้ม บอกเลยไม่เหมาะอย่างแรงลิซ่าก็เหมือนกัน ตอนทำผมดำจะดู drop ไปเลย สองคนนี้เหมือนแฝดกันน่ะทำผมสีบลอนด์แล้วสวยออร่าแพ็คคู่ ย้อนกลับไปดูรูปเก่าๆคือแก้มอ้วนทำให้ดูเป็นเด็กบวกกับผมสีดำ แต่ตอนนี้โตขึ้นเป็นสาวแล้ว ตอนนี้ผมบลอนด์ตลอดเวลาหน้าเรียวขึ้น แต่งหน้าแซ่บขึ้น ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์นะฮะ ดีใจที่มีคนเห็นออร่าน้องมากขึ้น เราว่าน้องสวยมานานแล้ว พอทำผมบลอนด์นี่ยิ่งเกิดเลย เราชอบน้องผมสีนี้มากๆ รับกับสไตล์การแต่งตัวสีผิวใบหน้า คือขึ้นเวทีโคเชล่านี่ออร่ากระจาย ความคิดเห็นต่อมาเลยละกันนะครับผม อาจเพราะทรงผมด้วยแหละครับ ความคิดเห็นส่วนตัว เพราะว่าแต่ก่อนโรเซ่ผมจะปัดข้างหน่อยๆ เดี๋ยวนี้แสกกลางแล้วเลยสวยขึ้น สีผมและสีคิ้วก่อนจะทำผมบลอนด์จำเมื่อวันก่อน ซึ่งสีนี้เข้ากับหน้าตาและผิวของโรเซ่มากๆ แก้มชิปมั้งก็หายไปหน่อยนะ โตเป็นสาวกระพังแล้ว แก้มหายหน้าเรียวขึ้นชัดเจน ช่วงวัย 22-23 เราว่าผู้หญิงจะดูเป็นสาวขึ้น เหมือนเป็นเด็กมหาลัยจบใหม่เริ่มทำงาน พอวัย 28 จะเป็นสาวเต็มตัว รูปร่างหน้าตาจะเปลี่ยนไปอีก เหมือนน้องพบสไตล์การแต่งตัวแต่งหน้าที่เข้ากับตัวเอง และที่สำคัญน้องดูมั่นใจขึ้นมากใน comeback ล่าสุด เหมือนได้โอกาส shining การไปอเมริกาทำให้น้องได้เฉิดฉายความฉะฉานในการพูดจาและการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า เหมือนจะเปลี่ยน hairstyle กับ makeup คนใหม่ แมงแชมเหมือนเพิ่งมาอยู่กับ BLACKPINK หลังเดย์มาแล้วสักพัก คนนี้เก่งแต่งหน้าได้หลายแนวนำเทรนด้วย เมื่อก่อนโรเซ่ชอบทำผมลอนใหญ่ๆ หน้ามันก็ดูบวมตามผมหน้าก็แต่งแบบอ่อนๆ คนหน้าเรียวแบบน้องเหมาะกับผมตรงกับลอนเล็กมากกว่านะฮะ ความคิดเห็นต่อมาแล้วกันนะครับผม โดนน้องแชงตกหนักมากตั้งแต่โคเชล่าที่อเมริกาแล้วตอนนั้น ตกหลุมรักน้องแชงจนเพ้อเลย จนตอนนี้ก็ยังขึ้นจากหลุมไม่ได้ เพราะน้องแชงสวยขึ้นทุกวัน เมื่อวานว่าสวยแล้ว วันนี้ก็ยังสวยกว่าเมื่อวานอีกนะฮะ จริงๆเดิมน้องก็สวยอยู่แล้วแหละตัวจริงนี่โคตรสวยแต่ที่สวยเพิ่มขึ้นกว่าเดิมน่าจะมาจากผอมลงมีความมั่นใจมากขึ้นโตเป็นสาวแล้วช่วงนี้หลงน้องแชงหนักมากๆกลับจาก World Tour นี่ยังกะคนละคนความมั่นใจบุคลิกเสื้อผ้าหน้าผมการปรับ inner ให้เข้ากับงานต่างๆแชงทำได้ดีมากๆจริงๆแล้วน้องสวยมากออร่าพุ่งมากตั้งแต่คอนแรกที่ไทยแล้วไปดูคอนแรกมาความสวยของน้องแชงให้เบียดพี่ซูแบบติดๆมาเลยนะฮะ ความคิดเห็นต่อมาแล้วกันนะครับผม ยายแชงสวยจริงเลยครับเท่าที่เห็นก็มีคนพูดถึงไม่น้อยนะครับแต่อย่างเพื่อนในกลุ่มบางคนโดดเด่นจนคนพูดเยอะมากกว่านะฮะอย่างลิสที่แฟนอินเตอร์เยอะหรือชิซูที่แฟนเกาเยอะอีกกรณีหนึ่งคือแฟนๆของยายแชงไม่ค่อยออกหน้าบ่อยครับยกตัวอย่างเช่นผมนะฮะ ก็เป็นยังไงบ้างล่ะครับผมกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะเพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างล่ะครับสามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผมคลิปหน้าอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ